ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ของค่าย PG นะครับ Super Golf Drive วันนี้มีทุนมา100 บาทนะครับ เรามาดู bet สูงสุดกันก่อนนะครับ 2,000 นะ เปิดเทอร์โบรอ ไป bet ละ10 บาท 10 หมุน ไป ไม่ตัวนี้ มาเลยลูก มาเลย แฮด
파이팅!
สวย
멋있어요.
มา แฮด
멋지네요?
มา
와, 진짜 대단해요.대 박!
ไหว
시작해요.
มา หยุด อ้าว สวย
진짜 행운이에요.
ไปเรื่อยๆลูกไหลไปเรื่อยๆ
와, 대박. 진짜 행운이에요. 완전 멋져요.
อุ้ยคูณ8
완전 멋있어요.
สวย
너무 운이 좋아 요.
ไหลมาลูก
완전 멋져요. 완전 멋있어요.
มา
와, 대박.
คูณ16แล้วนะ
완전 멋져요.
ว้าว ไปต่อ
완전 멋있어요.
คูณ19โอ้
완전 멋져요.
สวย
완전 멋있어요.
ขยับเบ็ดหน่อยขยับเบ็ดหน่อย
파이팅! 대박! 멋있어요. 너무 운이 좋아요.
สวยดิ โอ้โห
완전 멋져요. 너무 운이 좋아요. 와, 대박. 완전 멋져요.
ว้าว ไปเบ็ด50 10หมุน ไป
화이팅!
โอ้โหเต็มแผง
멋지네요?와, 진짜 대단해요.
เออ
좋아요. 시작해요.
มาหน่อย ตัวบานเลยมึงทีนี้ ตัวแพงด้วย
멋있어요.
โอ้โห
멋지네요?
อุ้ย เกมใหม่แจกดีมากอ่ะ
완전 멋져요.
โอ้ยลูกกอล์ฟมาแล้ว พอได้เลยมั้ง พอเลย
화이팅! 잘했어요. 최고예요.
ว้าวพอ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ